มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มีพี่น้องแกงจืด ให้พี่น้องดู อันนี้คือแกงจืดนะครับพี่น้องแกงจืดหูหนูเห็ดหูหนูขาวนะพี่น้อง แกงจืดเห็ดหูหนูขาวใส่หมูสับพี่น้อง เนี่ย แล้วก็ใส่อะไรเขาเรียกอะไรอันนี้เต้าหู้นะพี่น้องเส้นเต้าหู้เต้าหู้เส้นนะเต้าหู้เส้นพี่น้อง ใส่หมูสับ แล้วก็เนี่ยพี่น้องมีผัดผัก ผัดผักรวมมิตรพี่น้องผัดผักเปล่าๆนะพี่น้อง ถ้าเห็ดหอมใส่อะไรเงี้ยผัดผักเปล่าๆไม่มีกุ้งนะพี่น้องวันนี้ ผัดผักรวมมิตร กับแกงจืด เห็ดหูหนูขาวพี่น้อง ใส่เต้าหู้เส้นด้วยมาเด้อพี่น้องประเทศไม่ทานข้าวกันนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ติดตามนะพี่น้องเด้อน้องอะไรที่มามาแล้วตอบช้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องแต่ไปแน่นอนนะครับพี่น้อง ฝากขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับพี่น้องขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่อง YouTube ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ นะพี่น้องทานข้าวกันค่ะ เห็ดหูหนูขาวพี่น้องแกงจืดนะเนี่ย หรือทานอะไรพี่น้องซื้อเข้ามาไม่ได้ทำหรอก อืมลองชิมดูดิ อืม พอทานได้พี่น้อง เห็ดหูหนู ผัดกะหล่ำดอกพี่น้องมอคโคลี่ เห็ดฟาง แครอท เห็ดหอม หอมเลยพี่น้อง ไม่มีเนื้อสัตว์นะพี่น้องอันนี้เป็นผัดผัดผักรวมนะพี่น้อง บรอกโคลี อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้อง ชิมดูหมูสับนะ เห็ดหูหนูนี่มายำอร่อยนะพี่น้องเนาะ เนี่ยเอามายำอร่อย เลยพี่น้องทำมาใหญ่ หนังซาเวรัสนะพี่พี่น้องวันนี้ <laughs> มีแกงมีแกงจืดอย่างเดียวที่มีหมู อันนี้เป็น ผักเพื่อสุขภาพเลยนะพี่น้องเนาะ ไม่ทานอะไรพี่น้องซื้อเข้ามาทานทานไปเถอะนะพี่น้องเนาะ ทำงานไม่มีเวลาทำหรอกพี่น้องเอ้ย นอกจากว่าวันหยุด ค่ะร้อนน้องทานข้าวไม่อร่อยเลย พื้นพื้นทานไปพี่น้องไม่ทานก็ไม่มีแรงทำงานเด้ หมูสับ เห็ดหูหนู ขาว โคตรอ่อนเลยพี่น้อง ไม่เอาน้ำมาหรอกพี่น้องร้านเขาใส่น้ำมันเยอะ น้ำมันน้ำมันนั่นน่ะ น้ำเดี๋ยวผัก อากาศเนี่ยแบบร้อนมากพี่น้องเนาะน่าจะฝนตกมั่ง ต่างจังหวัดตกบ่อยๆที่สุรินทร์บ้านพ่อบอกตก บ้านอยู่อำเภอพนมดงรักนะพี่น้อง ตกตกบ่อยพ่อบอกมืดครึ้ม แถวนั้นต้นไม้เยอะ กรุงเทพนี่ไม่ตกเลย ที่บ้านเป็นป่าเลยนะพี่น้องอำเภอก็อยู่ในป่า ติดชายแดนเลยพี่น้อง ติดชายแดนเขมรน่ะ อืม